ถ่ายรูปย้อนแสงยังไงให้สวยหน้าไม่มืดด้วย Galaxy A565G ผมจะทดสอบด้วยการถ่ายกับพระอาทิตย์จ้าๆแบบนี้เลยนะครับ ย้อนแสงมาข้างหลังแบบนี้เลย เริ่มจากโหมดรูปถ่ายปกตินะครับ มาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันง่ายมากครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เราจัดวาง compose ดีๆ แล้วก็สามารถกดถ่ายไปได้เลยครับ สังเกตท้องฟ้าก่อนถ่ายกับหลังถ่ายไหมครับ จากที่มันจ้าๆอยู่มันก็ลดให้เราเองเลยครับ ท้ายคลิปจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองโหมดถ่ายภาพบุคคลกันบ้างนะครับ ผมจะใช้ระยะ 2x นะ สังเกตว่ามุมภาพมันก็จะแคบลงมาหน่อย เหมาะกับการถ่าย portrait แล้วก็ถ่ายคนครึ่งตัวครับ เมื่อจัดวางดีแล้วก็สามารถกดถ่ายได้เลย สิ่งที่แตกต่างจากโหมดธรรมดาก็คือสังเกตพื้นหลังมันจะละลายมากกว่ารูปช่วงแรกนะครับ และไม่ว่าจะใช้โหมดอะไรถ่ายเนี่ยตอนแรกแสงมันสว่างจ้าใช่ไหมพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยด้านหลังมันก็จะ drop แสงลงมาให้เรา ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มืดเกินไป อันนี้มันคือโหมด HDR อัตโนมัติที่เขาใส่มาให้เราแล้วนะครับถึงเขาจะไม่ได้มีโหมดนี้เขียนบอกไว้นะครับ แต่มันก็ดึงท้องฟ้าในส่วนที่หายไปเนี่ยกลับมาให้มีสีสันสวยงามได้นะ รูปที่ได้เนี่ยก็เลยดูสวยสบายตาแบบนี้เลยครับ คลิปหน้าอยากจะให้สอนหรือมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรในมือถือคอมเมนต์กันมาเลยนะครับ